สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ทั้งหลายนะครับผมวันนี้นะครับเราจะมา เอ่ออัปเดต miui 11 นะครับของโทรศัพท์ Red ไม่ใช่ Redmi ของ Xiaomi Mi แปด Lite นะครับโดยใช้อินเทอร์เน็ต เป็น ของ AIS นะครับสิบเมกนะครับที่สมัครเดือนละสองร้อยนะครับอันนี้ผมจะใช้แชร์เอานะครับ แชร์จากเครื่อง Redmi Note แปด Pro มา มาเอ่อ Xiaomi Mi แปด Lite นะครับ เดี๋ยวจะใช้เน็ตสิบเมกนะครับแชร์โดยการแชร์ Wi-Fi นะครับแล้วก็อัปเดต miui 11 นะครับ นี่นะครับ Redmi Note แปด Pro นะครับ ตอนนี้เวลา สิบนาฬิกาสามสิบเอ็ดนาทีนะครับ แบตเหลือประมาณ เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้มาดูความเร็วกันก่อนนะครับ มาตรวจสอบความเร็วกันก่อนนะครับ นี่นะครับของ AIS นะครับ ดาวน์โหลดก็อยู่ที่ เก้าจุดเก้าหนึ่ง นะครับ อัปโหลดก็ประมาณ สิบเอ็ดจุดสอง นะครับ นะครับเดี๋ยวเราเคลียร์ข้อมูลก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาอัปเดตกันเลยนะครับ miui 11 นะครับ จากปกติ miui สิบ นะครับ ก็ สิ่งที่ต้องอัปเดตก็มีประมาณนี้เลยนะครับ โอเคนะครับอัปเดตเป็น miui สิบเอ็ดจุดศูนย์จุดห้า นะครับผมแล้วก็เป็นอันนี้ปริมาณประมาณหกร้อยสามสิบหกเมกะไบต์นะครับผม โอเคนะครับเรามาอัปอัปเดตกันเลยนะครับตอนนี้เวลา สิบนาฬิกาสามสิบสามนาทีนะครับแบตเหลือประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมโอเคครับผมมาดูครับว่า จะใช้เวลาประมาณเท่าไหร่นะครับตีไป สิบโมงสามสิบสี่ นะครับ ตอนนี้มันสามสิบสามนะครับโอเคครับ อันนี้มันก็จะใช้ Wi-Fi ก็กดอัพได้เลยนะครับ โต๊ะก็เปื้อนๆหน่อยนะครับ ก็ปล่อยกันไปยาวๆเลยนะครับ ดูว่าประมาณหกร้อยกว่านะครับ จะใช้เวลานานเท่าไหร่นะครับ แชร์ Wi-Fi ด้วยเน็ตสิบเมกแล้วก็ ปริมาณอัปเดตประมาณหกร้อยสามสิบหกเมกนะครับ จะใช้เวลาประมาณเท่าไหร่นะครับ จะนานหรือเปล่านะครับ อ้าว เครื่องดับไปแล้ว ตอนนี้ก็ได้ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ก็เวลาผ่านไป สิบนาฬิกาสามสิบเก้านาทีครับ ก็ประมาณ สี่ห้า นาทีแล้วนะครับ เดี๋ยวตั้งไม่ให้มันพักหน้าจอก่อน ผมก็ลืมไป เสียงไก่ดังหน่อยนะครับ
Welcome to D J Sam feat Miss Mary.
ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ เหลือ reboot นะครับผม reboot นะครับ ก็ผ่านไปประมาณ สิบ นาทีครับ ดาวน์โหลด หกร้อยสามสิบหก เมกนะครับ ใช้เวลาประมาณ สิบ นาทีครับ จาก สิบโมงสามสิบสาม ตอนนี้ สิบโมงสี่สิบสี่ สี่สิบสาม นะครับ เสร็จตั้งแต่ สี่สิบสาม แล้วนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามา reboot นะครับ reboot ตอน สิบโมงสี่สิบสี่ นะครับ ตอน reboot นี่ก็กรุณาอย่าปิดเครื่องนะครับผม ให้ดีถ้าเกิดแบตน้อยก็เสียบสายชาร์จไปด้วยก็ได้ครับ เดี๋ยวผมเสียบสายชาร์จไปหน่อย
Push me, and then just touch me, till I can get my satisfaction. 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 Satisfaction.
Push me, and then just touch me, till I can get my satisfaction, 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 satisfaction.
Push me, and then just touch me, till I can get my satisfaction.
Push me, and then just touch me, till I can get my satisfaction.
พอได้เจ็ดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ เครื่องก็จะ รีบูตเปิดหน้าจอมานะครับผม ตรงนี้ก็จะเปลี่ยนไปจากตอนแรกนะครับ โอเค เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวชักแบตออกก่อนนะครับ ก็ตอนนี้ก็เสร็จเวลา สิบนาฬิกาห้าสิบสามนาทีครับผม จากเริ่มอัพประมาณ สิบนาฬิกาสามสิบสามนาทีนะครับ ใช้เวลา ประมาณ ยี่สิบ นาทีนะครับผมในการอัพนะครับ แล้วก็ในการใช้อินเทอร์เน็ต สิบ เมกของ AIS นะครับ ปล่อย Wi-Fi นะครับ ในการอัปเดตนะครับ รู้สึกว่าเมื่อกี้มันจะขึ้นว่า ถอนบริการ แอปโคน เดี๋ยวดูก่อนนะครับ ตัวแอปโคนโคนที่เราโคลนแอปไว้มันยังอยู่หรือเปล่านะครับ คือที่ผมโคลนแอปไว้ที่แรกนะครับ ผมก็ไม่รู้นะครับว่ามันจะหาย นี่คือว่าถ้าเกิดเราอัพเป็น miui 11 นะครับ ตัว เอ่อ แอปที่เราโคลนไว้ใส่รหัสเนี่ย ผมโคลน Shopee Shopee ไว้ สอง แอปนะครับ คือใส่ พาสเวิร์ด สอง อันนะครับ ตอนนี้ก็คือพออัปเดตเป็น miui 11 เนี่ย มันก็จะตัด แอปโคลนออกไปนะครับผม เพื่อนๆก็ระวังไว้ด้วยนะครับ ถ้าเกิดอันไหนสำคัญก็อย่าลืมจำ password กับรหัสไว้ด้วยนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดู หน้าตาที่เปลี่ยนไปนะครับ ผมก็เปลี่ยนไปไม่เยอะครับ รูปภาพ ตัวแอปบางตัวนะครับ แล้วก็ รูปภาพพวกตั้งค่าอะไรพวกนี้ แล้วก็ข้างในก็จะเปลี่ยนพวกเนี้ยตัวสัญลักษณ์นะครับ ก็จะเปลี่ยนไปนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดอัปเดต miui นะครับ สิบเอ็ด แล้วนะครับ ใครหาตัว เอ่อ เคลียร์ cache ไม่เจอนะครับ ก็มันจะอยู่ตรงนี้นะครับ ก็คือเข้ามาที่ตั้งค่า แล้วก็กดเข้าไปที่เกี่ยวกับโทรศัพท์ ที่กดเข้าไปตรงนี้ครับ เกี่ยวกับโทรศัพท์เนี่ยครับ แล้วก็กดเข้าไปตรงที่ เนี่ยนะครับ ที่เก็บข้อมูลนะครับ มันจะอยู่ตรงนี้นะครับ เพราะถ้าเกิดบางคนมาเคลียร์ cache ในเนี้ย บางทีมันเคลียร์ไม่หมดนะครับ ตัวไอตัวแอปความปลอดภัยนะครับ ปกติผมก็จะมาเคลียร์ในโหมดนี้นะครับ มันเคลียร์ cache ได้หมดแล้วก็เครื่องมันก็จะไวขึ้นนะครับ โอเคนะครับ ก็เปลี่ยนไป นิดหน่อยนะครับ ตัวสัญลักษณ์นี่ก็เปลี่ยนไปแล้วก็มีอย่างอื่นมาเพิ่มนิดหน่อยนะครับ พวกคุณแล้ว คุณลักษณะพิเศษอะไรพวกนี้ครับ แล้วก็ไลฟ์สไตล์ดิจิตอลนะครับ ก็จะบอกว่า วันหนึ่งเราใช้อะไรไปมั่งนะครับ ใช้ Facebook ไปเท่าไหร่ YouTube ไปเท่าไหร่ประมาณนี้ครับ ใช้ ไลน์ ไปเท่าไหร่อะไรประมาณนี้ครับ เขา เขาก็จะบอกนะครับ มีรายละเอียดอีกเยอะแยะนะครับ
Gold, diamonds, money.
ก็ ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีพวกบริการข้อเสนอแนะตามมาอะไรพวกนี้ ก็จะเปลี่ยนไปมั่งนิดหน่อยนะครับ
Are you ready or not?
โอเคนะครับ ในการอัปเดต miui 11 ก็เสร็จสิ้นนะครับ ก็ใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ นาทีนะครับ ในการใช้เน็ตของ AIS เอ่อ สิบ เมกนะครับ ที่ใช้เดือนละ สองร้อย บาทนะครับ ที่สมัครเดือนละ สองร้อย บาทในการ อัปเดต miui นะครับ โดยการปล่อย Wi-Fi จาก Redmi Note แปด Pro นะครับ มาอัปเดตเครื่อง Xiaomi Mi แปด Lite นะครับผม โอเคครับ คลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะครับ สวัสดีครับ
Partying this year.